ไปแลกกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่จัดงานวันสตรีสากลอำเภอลำทับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรำลึกถึงผลงานของสตรีที่มุ่งมั่นรักษาความเสมอภาคยุติธรรมในสังคมค่ะ และวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาค่ะนายอังกูลศิลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในงานวันสตรีสากลอำเภอลำทับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องณที่ว่าการอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ค่ะกิจกรรมก็จะมีอะไรมั่งมีการเป็นการบูรณาการกับกลุ่มเป้าหมายองค์กรเครือข่ายสตรีจากทุกตำบลมีสี่ตำบลหนึ่งเทศบาลค่ะเพื่อรำลึกถึงผลงานของสตรีที่มุ่งมั่นรักษาความเสมอภาคยุติธรรมในสังคมเพื่อให้องค์กรเครือข่ายสตรีทุกระดับมีความรู้รักสามัคคีและกล้าแสดงออกเพื่อส่งเสริมให้องค์กรสตรีได้มีส่วนรวมและเป็นแกนหลักในการพัฒนาทุกๆด้านซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยโดยตัวแทนสตรีอำเภอลำทับและมอบใบประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่นจำนวน
อืม
ห้าสิบห้า ฐานก็ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ท่านได้กล่าวว่างานนี้เป็นการรวมพลังหัวใจของสตรีอำเภอลำทับผู้มีจิตอาจิตสาธารณะอุทิศตนและยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมซึ่งนับว่าเป็นสตรีที่กล้าแกร่งเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาดูแลทุกสุขของคนในบ้านและยังดูแลทุกสุขของสังคมอีกด้วยค่ะ
ครับผมกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นเพราะว่าแก่ถึงวันสตรีสากลแล้วนะครับแต่ว่าตรงกับวันที่แปดมีนาคมของทุกปีนะครับที่นี่หลายฟังคิดว่าวันเตมาของวันนี้นี่มาจากอะไรนะเขาว่ากรรมกรสตรีโรงงานทอผ้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่เขาได้มีการลุกฮือขึ้นเดินประท้วงการเอาเปรียบกดขี่ขูดรีดทารุณจากนายจ้าง
อืมค่ะ อืม
เทเห็นผลผลิตสำคัญว่าชีวิตคนนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดห้าเจ็ด หนึ่งแปดห้าเจ็ดนะครับหรือว่าตรงกับปีสองพันสี่ร้อย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีการชุมนุมประท้วงอีกในวันเดียวกันในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดต่อมาในวันเดียวกันในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบตัวแทนสตรีจากสิบเจ็ดประเทศก็ได้รวมประชุมสมัชชาสตรีสังคมนิยมครั้งที่สองและก็ประกาศให้วันที่แปดมีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลนะครับทีนี้ย้ำกันนะครับใครไปเที่ยววันสตรีสากลเตลำทับนะมีทั้งการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินการจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆภายใต้การแต่งกายผ้าไทยย้อนยุค งานก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคมนี้นะครับเทลานหน้าเทวาการอำเภอลำทับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ
ยังไปเที่ยวกันได้ค่ะ
อืม